เห็นช่วงนี้แบบละครลุมเยอะหลายเรื่องเลยเออ
ก็ตอนนี้ถ่ายของ True สอง เรื่องครับ แล้วก็ของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หนึ่งเรื่องครับผมก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแค่นี้ครับสามเรื่องเองครับ
จริงๆแล้วในส่วนของละครเราเป็นอิสระใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับในสัญญาเต๋าทำเพลงกับทาง True ครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการแสดงเนี่ยก็เป็นอิสระครับผม ใช่ครับก็ได้หมดครับ
อย่างนี้เวลาเรารับงานรับบทนี้ใครสแกนให้เราอะคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะส่งมาผ่านทางผู้จัดการครับ แล้วก็ผ่านทางบริษัทครับผมก็จะผ่านทางบริษัทก่อนแล้วก็มาถึงเราครับผม แล้วเราค่อยๆอ่านอีกทีหนึ่งครับ
จริงๆแล้วมีใครแบบทาบทามบ้างไหมครับว่าจะดูแลเรื่องละครให้อะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้เราก็เหมือนเขาก็รู้ว่าเราอยู่กับค่าย True นะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าเราเป็นอิสระ เราสามารถรับได้อะไรเขาก็จะติดต่อผ่านทางผู้จัดการซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆอย่างเกณฑ์การรับงานของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อันไหนนะครับเกณฑ์การรับงาน
เกณฑ์การรับงานของเรา
เกณฑ์การรับงานเหรอครับ ก็หลักๆแล้วก็คือเป็นทางผู้ใหญ่เขาดูให้มากกว่าครับ ผมว่าเราเราเขาจะดูบทให้เราด้วย แล้วก็ดูการดูคิวด้วยอะไรเงี้ยว่าเราว่างชนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
มีคนติดต่อเรื่องละครมาเยอะไหมคะ
ตอนนี้เป็นซีรีส์ซะส่วนใหญ่ครับ ละครยาวยังไม่ค่อยมีครับ ก็ละครยาวมีของแกมมี่ครับของพี่ชอตครับผม ใช่ครับ
แล้ววันนี้เรื่องเพลงนี่คือจะ drop หายไปเลยไหมคะละครเยอะ
ยังยังเดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวไปคุยเรื่องเพลงแล้วครับ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าได้ฟังแน่นอนครับผม ก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ
เป็นซิงเกิลเดี่ยวเหมือนเดิม
ใช่ครับหายไปนานมากครับ ประมาณเกือบครึ่งปีได้ในการทำเพลงครับ ก็ดีใจมากที่จะได้กลับมาทำแล้วก็ให้แฟนๆคลับได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ทำให้เต็มที่ครับ
บอกได้ไหมคะเป็นเพลงเต้นหรือเพลงยังไงเอ่ย ใกล้ๆปากไปใกล้ๆปาก
เป็นเพลงแนวไม่ไม่เร็วครับ เป็นเพลงแนวอาจจะช้าออกมีเดียมหน่อย มีจังหวะแล้วก็มีเป็นเพลงป๊อปแล้วก็มีกลิ่นของความเป็นร็อกเข้ามาด้วยครับ
เรามีแบ่งสัดส่วนไหมคะพอเราเริ่มรับละครมากขึ้นแล้วเรางานเพลงเราจะแบ่งยังไง
อ๋อมีเลยครับมีครับส่วนสำคัญเลยฮะ
จะให้ใครมากกว่ากัน
ก็จริงๆแล้วเราก็จริงๆตอนนี้ก็ทั้งถ้าความเป็นจริงก็เป็นละครเยอะกว่า
อืม
แล้วส่วนเรื่องเพลงเนี่ยคือถ้าเรามีโอกาสอย่างอีกเรื่องนึงจะปิดกล้องนะครับพอปิดกล้องปุ๊บเรามีเวลาทำเพลงด้วยเราก็เลยแบบเอ้ยจังหวะนี้แหละน่าจะเสียบเพลงเข้าไปอะไรเงี้ยอย่าให้ว่าง <laughs> อะไรเงี้ยครับ
ดูมันเป็นปีทองเลยปีนี้งานตรึม
ปีนี้ก็ซวยหลายเรื่องครับผม <laughs> ก็โดนรถชนโดนทุบรถโดนทำบุญเสร็จโดนรถชนอีกอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเรามากถ้าเป็นกับสิ่งของอะไรเงี้ยส่วนเรื่องงานก็ถือว่าโอเคครับโอเคครับผม
ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ดวงเริ่มดีขึ้นมาหรือยังคะเต๋า
<laughs> เพิ่งผ่านมาได้ไม่กี่ครั้งนะครับก็ก็ตอนนี้ก็โอเคครับไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ
เป็นปีชงของเราหรือว่ายังไง
ปีนี้ครบยี่สิบห้าพอดีครับเบญจเพสเพิ่งผ่านมาเดือนที่แล้วครับ
อืม
อย่างนี้ต้องทำบุญใหญ่เลยไหมคะเต๋า
ก็
เชื่อมา
ไปทำบุญกับแฟนคลับแล้วครับก็คือไปไปให้ของขวัญให้ความสนุกกับน้องๆแล้วก็เดี๋ยวว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำบุญด้วยครับผม
สบายใจขึ้นหรือยังคะ
ก็สบายใจขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนแบบเรา แล้วก็ความเชื่อไหมมันก็ไม่ได้แบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบเชื่อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบทำไปให้ความสบายใจของคนที่บ้านด้วยครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับผม
งั้นแสดงว่าส่วนตัวก็กลัวเรื่องปีชงอยู่พอสมควร
จริงๆแล้วตอนแรกไม่คิดนะแต่พอเกิดขึ้นแบบติดกันสามครั้งติดเนี่ยเออเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเฮ้ยปีนี้ทำไมเราโดนเยอะจังเลยอะไรเงี้ยแล้วอย่างบางทีแบบขับรถไปก็แบบมีรถมาปาดหน้าอะไรเงี้ยแบบเออเออเริ่มเริ่มเริ่มไม่คิดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ขออนุญาตถามความคืบหน้าเนอะเรื่องค่าตัวหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องเต๋า
ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับผม
ยังไม่ได้อีกเหรอ
ยังครับก็ขาดอีกครึ่งหนึ่งครับผมก็ตอนนี้ก็ ให้ทางผู้ใหญ่ทางบริษัทเจรจาแล้วครับ ก็เราก็คงแบบให้ทางออฟฟิศจัดการเลยดีกว่าเพราะว่าเราเราไม่รู้จะคุยกับทางไหนดีอะไรเงี้ยครับ
เขามีกำหนดไหมคะว่าจะได้เรื่องเมื่อไหร่อะไร
จริงๆก็มีกำหนดนะครับแต่เขาก็ผ่านมาสักพักแล้วไม่รู้ว่าเขาขอเรื่องกับทางบริษัทหรือเปล่าเพราะ ผมก็ตามหลายครั้งแล้วแต่ว่าทางบริษัทก็บอกว่ายังไม่ได้คืบหน้าอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
ก็ จริงๆก็เห็นใจเขานะครับเพราะเขาก็โดนโกงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ โอเคเป็นเราก็ช่วยกันทำงานมาจนป่านนี้แล้วก็โอเครอได้อะไรเงี้ยครับซึ่งเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ได้เบี้ยวไปเลยเพราะเขาก็สัญญาว่าเขาจะจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าขอเลื่อนไปอีกหน่อยละกันอันนี้เราก็โอเคเห็นด้วยอะไรเงี้ยเราก็คุยคุยกันได้ครับผม
ส่วนตัวเราเรามีขีดจำกัดไหมว่าเราจะรอทนได้ถึงเท่าไหร่คะ
ผมขีดจำกัดแล้วฮะ เดี๋ยวก็อยากให้มันเร็วที่สุดดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็คาราคาซังงี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันแบบ จบเร็วๆครับ
เรามีที่จะเหตุผลที่ให้ช้าเขาได้บอกไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
ก็อย่างแรกท่านอย่างที่เขาบอกเขาก็โดนโกงมาเหมือนกันแล้วทุนเขาก็แบบ เหมือนแบบไม่พอที่จะจ่ายทั้งค่าตัวของพี่ก๊อฟ คนอื่นๆอีกหลายๆคนเลยอะไรเนี่ยฮะก็ ก็ต้องรอรอเขาแต่เขาก็เอาหนังไปขายที่ต่างประเทศอยู่นะครับก็เห็นหนังไปฉายที่ต่างประเทศด้วยก็คงจะรอทุนจากตรงนั้นแหละครับ
ก็คือส่วนตัวก็ยังมั่นใจว่ายังไงเราก็ยังได้อยู่
ใช่ครับก็สู้กันจนหนังออกมาสำเร็จขนาดนี้ก็โอเคครับผมโอเคก็รอได้ครับ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้นี่มองว่าจะฟ้องเลยไหมคะ
วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทเลยครับผมว่าเรามีหลักฐานครบอยู่แล้วครับ
เขาบอกได้ไหมคะว่าอีกครึ่งนึงนี่เหลือประมาณเท่าไหร่
ก็ หลักแสนแล้วกันครับหลักแสนแล้วกันครับใช่ครับ ครับ
ต่อครับเหมือนล่าสุดมันมีข่าวมาว่าเราแบบเลิกกับสาวนอกวงการแล้วก็มาเดินหน้าจีบโมนาเต็มที่
โอ้ยข่าวนี้ <laughs> มาจากไหนไม่รู้นะฮะไม่ได้จีบโมนาเลยครับผมไม่ได้จีบโมนาเลยฮะแล้วก็เป็นพี่น้องกันครับผมแล้วก็ เห็นข่าวเหมือนกันก็งงเหมือนกันน้องก็งงเหมือนกันก็แอบมาคุยกันแบบในกลุ่มเหมือนกันสามคนเลยมีทั้งเพื่อนมีทั้งอโปมีทั้งเต๋าลุมจีบหรือลุมอะไรเงี้ยก็ขำๆครับไม่ไม่ใช่ครับ
บอกว่าเราบอกว่าเราสนิทกันในกองมากอะไรอย่างเงี้ยเรา
โอ้สนิทมากอันนี้ยอมรับว่าสนิทจริงๆนะครับสนิทแต่ว่าไม่ได้แบบในเชิงแบบสัมพันธ์ต้องไปจีบอะไรเงี้ยครับแล้วก็แค่แบบ แซวเล่นกันเพราะน้องเขาเป็นเด็กน่ารักนะฮะน้องเขาก็จะ โอเคฮะโอเคครับน้องเขาก็เพิ่งสิบเจ็ดสิบแปดเองครับน้องก็ยังแบบใสๆอะไรเงี้ยฮะ ครับผม
หรือว่าที่ที่ไม่กล้าออกตัวแรงมันเพราะกลัวแฟนคลับหรือเปล่า
แฟนคลับก็จิ้นนะครับ ใช่ครับแฟนคลับก็จิ้นนะครับผมก็แต่ว่าก็แซวๆไปงั้นนะฮะ
ก็ประจวบเหมาะเพราะว่ามีข่าวว่าเราแบบเออห่างๆกับสาวนอกวงการแล้วอะไรเขาก็เลย
อ๋อก็ โอ้โหโยงโยงกันนะ <laughs> ก็
กับสาวนอกวงการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ไม่ได้คุยกันปีกว่าแล้วครับ ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดตัวเองก็มีคนคุยเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
ก็คือเลิกกันมาได้สักพักแล้วเนาะ
เป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้วครับใช่ครับ
ตอนนี้ใช้ว่าโสดเต็มที่โสดสนิทเลยได้
ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่ครับใช่ครับก็ไม่ได้ปิดตัวเองแต่ว่าก็ทำงานเน้นทำงานเน้นเรื่องเรียนด้วย
คนคุยที่ว่า คนคุยที่ว่านี่คือนอกวงการหรือเปล่าคะ
ใช่ครับไม่มีนายครับผม
ทำทำไมเราเลือกที่จะคุยคนนอกวงการมากกว่าในวงการคะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันฮะมันแล้วแต่ จังหวะเข้ามามากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
กับคนนี้คุยกันได้มานานสักเท่าไหร่แล้วครับ
ก็เรื่อยๆครับไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรแล้วก็แบบเราก็คุยกันแบบปรึกษากันทั่วไปมากกว่าครับ
รู้จักกันแบบเป็นเพื่อนกันหรือว่ายังไง
ก็รู้จักกันรู้จักกันเฉยๆเนี่ยครับ
เรียกว่าเป็นคนพิเศษป่ะครับ
ใช่นะ อืมก็แบบเป็นคนก็คุยคุยแล้วกันครับผมตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้แบบอะไรมากนะฮะก็ เน้นเรื่องนี่แหละครับการทำงานทำเพลงถ่ายละครไปก่อนครับผม
ซึ่งเขาก็เข้าใจใช่ไหมคะทั้งเรื่องงานเรื่องสาวโมนา
ผมว่าไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วครับใช่ครับ
เขาก็ไม่ได้ถามเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับว่ากับโมนาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ไม่ไม่ขนาดนั้นครับผมไม่มีครับ